รีวิวแก้วใหม่ครับผม เชฟอย่างเท่เนี่ย นี่จะเป็นแก้วเซรามิกของแบรนด์CIVAGO นะครับผม อันนี้ผมซื้อเป็นสีดำมานะ มาดูข้างในดีกว่า เฮ้ย มีแถมสายคล้องมาด้วยนะนี่ข้างในจะเป็นแบบเคลือบเซรามิกนะฮะ เฮ้ยอย่างสวยอะเนี่ย พกพาสะดวกเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะเทกาแฟใส่แก้วเซรามิกตัวนี้แทนนะครับผม โอเคอยากจะบอกว่าแก้วเซรามิกตัวนี้สามารถเก็บความเย็นได้นาน 24 ชั่วโมงเลยนะผมแล้วก็เก็บความร้อนได้นาน 12 ชั่วโมงเลยนะฮะ นี่แก้วตัวนี้มียางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับผมเนี่ย ไม่ลื่นง่ายๆนะผม โอเคนี่ผมก็ทิ้งความเย็นมาได้สักพักแล้วนะฮะ เนี่ยตรงขอบแก้วก็ไม่มีแบบไอ้น้ำติดเลยนะฮะ ส่วนข้างบนก็ มีนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับผม ต่างกับอันนี้เลยเป็นพลาสติกนี่นะฮะเนี่ยหยดน้ำเยอะเลยนะครับผมโอเคส่วนด้านในแก้วนะครับเขาจะเคลือบเซรามิกเนาะคือมันสามารถทนต่อค่ากรดด่างแล้วก็ทนต่อการกัดกร่อนด้วยนะฮะนี่ฮะปกติเราใส่กาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นเนี่ยมันจะมีคราบกาแฟติดอยู่ใช่ไหมแต่เซรามิกนี้ไม่ติดนะครับผมไม่เป็นสนิมง่ายด้วยนะโอเคส่วนการล้างทำความสะอาดเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ดูนะเดี๋ยวใส่กลับคืนไปก่อน โอเคการทำความสะอาดก็คือใช้แค่ทิชชู่ก็ได้นะครับผมเนี่ยใช้ทิชชู่แค่เช็ดไปแบบนี้นะฮะ หรือจะใช้น้ำเปล่าล้างไปก่อนก็ได้แล้วก็ทิชชู่เช็ดทีหลังเลย เนี่ยแก้วตัวนี้ไม่ทิ้งคราบแน่นอนนะผม จุ๊บจุ๊บ โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะไม่ทิ้งคราบกาแฟนะผมแล้วก็ไม่ทำให้กลิ่นกาแฟติดด้วยนะครับผมไม่ใช่ส่วนตัวแก้วแล้วก็จะเคลือบสารป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับผมแล้วก็ป้องกันการตกกระแทกด้วยนะส่วนก้นแก้วเนี่ยก็จะมียางกันลื่นมาด้วยนะครับผมและที่ชอบที่สุดนะครับผมก็คือสายห้อยแบบนี้นะครับผมแข็งแรงนะนี่โคตรเท่นะครับผมส่วนฝาจุกปิดแบบนี้คือป้องกันน้ำรั่วซึมได้อย่างดีเลยนะครับผมโอเคใครสนใจแก้วCIVAGOนะฮะสามารถสั่งได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับเขามีหลายสีอยู่นะนี่นะฮะ